เธอคือซูเปอร์สตาร์ส่องแสงบนท้องนภา She's a superstar โดดเด่นในดวงดารา
สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับรายการ บีทีวีพาเที่ยวครับ วันนี้นะพัตเตอร์อยู่ที่ไร่องุ่น Silver Lake นะครับ เป็นคอนเสิร์ต Rock on the Lake นะครับ Music Festival สองพันสิบสี่ ซึ่งทาง Silver Lake Entertainment ร่วมกับสหภาพดนตรีได้จัดคอนเสิร์ตนี้ขึ้นนะครับ โดยมีศิลปินชาวร็อกหลายวงหลายศิลปินมากมายมาให้ความบันเทิงกับชาวร็อกที่มาร่วมงานในวันนี้ เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศกันครับว่าวันนี้มันจะสนุกสนานกันแค่ไหนตามมาเลยครับ ครับท่านผู้ชมครับบริเวณของการจัดงานในที่นี้นะครับ เราเข้ามาเราก็จะเห็นบูธต่างๆ ของผู้สนับสนุนคอนเสิร์ตนะครับ จะมีทั้งบูธเบียร์สิงห์หรือว่าอาหารเครื่องดื่มต่างๆนะครับ ที่สนับสนุนงานนะครับ มีอาหารและเครื่องดื่มบริการ เราก็เข้ามาซื้อมาช็อปมาชิมกันที่นี่ได้เลยนะครับ แล้วที่นี่นะครับแบ่งเวทีคอนเสิร์ตออกเป็น สอง เวทีด้วยกัน นั่นก็คือ Silver Stage และ Lake Stage นะครับ ศิลปินชาวร็อกก็มีให้เราเลือกฟังมากมายนะครับ อาทิเช่นวงนูโว ปามี่ Tattoo Color นะครับ twenty-five Hour หรือว่าจะเป็นวงรุ่นเดอะอย่างอัศนีวสันต์นะครับ ก็จะมีคนมาชมกันมากมายเลยทีเดียว วันนี้บรรยากาศก็จะมีนักท่องเที่ยวนะครับ แล้วก็แฟนเพลงชาวร็อกทั้งวัยรุ่นวัยต่างๆ มากมายเข้ามาเที่ยวกันมากมาย เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศข้างในกันดีกว่าครับ
ฉันนั้นรู้คือผู้หญิงก็สุภาพบุรุษ ขอ จะไม่ทำร้ายเธอ You see เป็น วันวานปล่อยมันทิ้งไป วันวานให้เป็นวันเก่าอย่าให้มี วันคืนที่เป็นของเรา คือวันวานปล่อยมันไปสิ่งที่เป็น
Burn it down, don't let it burn out. Burn it up, you burn it down, you burn it up, you burn it down, don't let it burn out.
ผมไปไหนผมก็อยู่ที่นั่น ไม่ได้หาย แต่ยังไม่หายบ้านะครับ
Gonna let this chance roll by, even though I hate to see you cry.
ค่ะที่วันนี้มาคอนเสิร์ตที่อยู่ข้างหลัง ไว้แค่ซาบซึ้งกับสิ่งที่ทุกคนทำให้ อยากจะได้ยินแล้วก็เก็บน้ำเสียงทุกคนกลับไปด้วยนะคะ
เคยผูกพันกันสักมากมาย เพราะวันที
ครับท่านผู้ชมครับและนี่ก็คือภาพบรรยากาศของงานคอนเสิร์ต Rock on the Lake Music Festival สองพันสิบสี่ นะครับที่จัดขึ้นที่ไร่องุ่น Silver Lake พัทยาแห่งนี้นะครับสำหรับครั้งหน้าเขาจะจัดกันเมื่อไหร่ตอนไหนก็อย่าลืมติดตามข่าวสารได้ทาง เคเบิลของ บี ที วี บริษัทบางละมุงเคเบิลทีวีเราจะนำเสนอข้อมูลข่าวสารดีๆมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันและทางรายการ บี ที วี พาเที่ยวก็จะตามไปเก็บภาพบรรยากาศให้กับท่านผู้ชมที่ไม่ได้มาเที่ยวในงานในเขตพื้นที่เมืองพัทยาเรานะครับสำหรับวันนี้พัดคงต้องลาไปกับเสียงเพลงของชาวร็อกครั้งสุดท้ายแล้วนะครับสำหรับอาทิตย์หน้าพัตเตอร์จะพาไปเที่ยวไหนอย่าลืมติดตามชมวันนี้ต้องลาไปก่อนครับสวัสดีครับ